สวัสดีครับ ขอบคุณที่ให้ความสนใจ SME Jump นะครับ ถ้าคุณกำลังมองหาผู้ช่วยโปรโมทธุรกิจของคุณบน Google Ads เราคือผู้เชี่ยวชาญอย่างเป็นทางการ เราได้รับการคัดเลือกให้เป็น Premier Google Partner ของปี 2023 นะครับ SME Jump เป็นเอเจนซี่ที่ติดอันดับท็อป 3% ของประเทศไทย การทำโฆษณาบน Google Ads เนี่ยมีหลายรูปแบบ โฆษณาตัวที่ธุรกิจส่วนใหญ่นิยมทำกันมากที่สุด เรียกว่า Search Ads แสดงโฆษณาของคุณบนหน้าแรกของ Google Search นะครับ ตามคีย์เวิร์ดที่เกี่ยวกับสินค้าหรือบริการของคุณ เมื่อลูกค้าคลิกที่โฆษณา ลูกค้าจะถูกส่งไปที่เว็บไซต์หรือ Facebook Fanpage ของคุณ เหตุผลที่คุณควรจะเลือกการทำโฆษณา Search Ads ตัวนี้ก็คือ ถ้าคุณต้องการเครื่องมือที่จะสร้างยอดขายให้กับคุณทันที หรือต้องการที่จะเจาะหาลูกค้าใหม่ๆ โดยเลือกใช้คีย์เวิร์ดที่ลูกค้าจะพิมพ์ค้นหาเข้ามานะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมโปรโมทบริการของ SME Jump นี่แหละครับ ใช้คีย์เวิร์ดคำว่าทำการตลาดออนไลน์ หรือจะทำโฆษณาบน Google Ads ซึ่งเป็นคีย์เวิร์ดที่ลูกค้าผมส่วนใหญ่จะพิมพ์เข้ามาค้นหาบริการของผม ซึ่งถ้าไม่จำเป็นคุณก็จะไม่ search คำเหล่านี้ คนที่ search คีย์เวิร์ดเหล่านี้ ก็คือคนที่ต้องการหาข้อมูล แล้วก็น่าจะมีโอกาสเป็นลูกค้าของ SME Jump ดังนั้นการแสดงโฆษณาบน Google Search จึงเป็นการเพิ่มโอกาส เจาะเข้าไปหาลูกค้าตัวจริงที่ต้องการสินค้าหรือบริการของคุณ ถ้าคุณต้องการเพิ่มยอดขายทันทีเนี่ยผมขอแนะนำโฆษณาบน Google Search ครับ นอกจากนี้โฆษณาบน Google Search เนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดพื้นที่ให้โฆษณาไปแสดงได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ แสดงโฆษณาเฉพาะพื้นที่ในกรุงเทพปริมณฑลหรือคุณอาจจะเลือกเฉพาะแสดงโฆษณารอบๆร้านค้าของคุณภายใน 5 กิโล 10 กิโลเมตรเป็นต้นนะครับ ซึ่งจะทำให้เป็นการประหยัดค่าโฆษณา แสดงโฆษณาเฉพาะพื้นที่ที่น่าจะมีโอกาสได้ลูกค้าครับ แต่ถ้าคุณต้องการสร้างแบรนด์ของธุรกิจให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง แสดงโฆษณาของคุณบนเว็บไซต์ บนแอปพลิเคชันต่างๆ หรือบนวิดีโอบน YouTube ช่องดังๆนะครับ โฆษณาในรูปแบบ Google Display Network หรือตัวย่อเรียกว่า GDN ก็จะตอบโจทย์การสร้างแบรนด์ครับ คุณสามารถแสดงโฆษณาได้หลายสิบเว็บไซต์ในเวลาเดียวกันเลยนะครับ จากเว็บไซต์พันธมิตร เช่นเว็บไซต์ไทยรัฐเดลินิวส์ฐานเศรษฐกิจสนุกกระปุก และยังมีวิดีโอ YouTube ในช่องยอดนิยมต่างๆ อีกด้วยนะครับ โฆษณารูปแบบนี้เน้นการมองเห็น แล้วก็โฆษณาค่าโฆษณาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ โฆษณาแสดง 100,000 ครั้งเนี่ยใช้เงินประมาณ 2-3,000 บาทเท่านั้นเอง นอกจากนี้นะครับเราจะเสริมเทคนิคพิเศษที่ SME Jump ทำให้กับลูกค้านะครับ เมื่อคุณทำโฆษณา GDN เนี่ยเราจะทำโฆษณาที่เรียกว่า Remarketing เพื่อแสดงโฆษณา ติดตามคนที่เคยเข้าเว็บไซต์ของคุณ เหมือนที่เว็บไซต์ดังๆ อย่าง Shopee Lazada เขาทำกันครับ เพื่อเป็นการตอกย้ำแบรนด์ และนำเสนอโปรโมชั่นที่ตรงความต้องการของลูกค้ามากขึ้นครับสำหรับลูกค้าที่ทำโฆษณากับ SME JUMP นะครับ เราจะส่งรายงานอัปเดตผลลัพธ์การทำโฆษณาให้กับคุณทุกๆอาทิตย์ และมีการประชุมออนไลน์ประจำเดือน เพื่อพูดคุยให้คำปรึกษา เพื่อร่วมมือทำงานกับลูกค้าในการโปรโมทธุรกิจของลูกค้าให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ถ้าคุณสนใจลงโฆษณา หรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย พวกเรายินดีให้บริการครับ